สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนใช้ VBA นะครับ หรือว่า Visual Basic for Application นะครับ มันก็คือภาษา Visual Basic นะครับ ใช้ในการเขียนโค้ดเพื่อควบคุมโปรแกรมประยุกต์อื่นๆนะครับ อย่างเช่นในวันนี้นะครับ เราก็จะมาสอนใช้ VBA นะครับใน Microsoft Office หรือMicrosoft Excel กันนะครับ ซึ่งระบบที่เราจะทำในวันนี้นะครับ ก็เป็นระบบเพื่อเก็บข้อมูลนักศึกษานะครับ ก็จะมี ข้อมูลชื่อนักศึกษา แล้วก็ข้อมูลรหัสนักศึกษานะครับผม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
อ่ะ อย่างแรกนะครับผม เราจะยังไม่เห็นแถบ Developer ในแถบบาร์ข้างบนนะครับผม ดังนั้นเราต้องกดเข้าไปที่ไฟล์ครับผม เพื่อเพิ่ม ตัวของ Developer เข้ามา Option ครับผมล่างสุดเลยนะ แล้วก็ Customize Ribbon ครับผม ตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนมาทางด้านของ Main Tab ทางด้านขวานะครับผม เลื่อนลงมาข้างล่างจะเห็นคำว่า Developer แล้วติ๊กถูกเขาเลยครับผม กดโอเค จากนั้นแถบ Developer เนี่ย ก็จะมาเพิ่มทางด้านข้างบนนะครับผม อ่ะ แล้วเราจะมาเข้าสู่ การเก็บข้อมูลกันเลยครับผม อย่างแรกคือผมจะตั้งหัวข้อให้มันก่อนว่า student name คลิกตรงนี้หน่อย แล้วก็ student ID นะครับผมก็คือรหัสนักศึกษานั่นเอง student ID อ่ะ แล้วก็ทำให้มันดูเป็น หัวข้อหน่อย อ่ะ แล้วทำไงต่อ แน่นอนครับผมว่าคลิกที่ developer ครับผม กด insert เพิ่มปุ่มครับผม อ่ะ ที่เราไม่ใช้ทางด้านข้างบน เพราะว่าทางด้านข้างบนเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าจะต้อง record macro แต่เนี้ยเราแค่แก้ไขทางด้านของโค้ด ข้างในนะครับผม อ่ะวิธีการทำคือ กด Design Mode ครับผม แล้วมันจะขึ้นมาเป็นตัวของด้านนี้ กด double click เข้าไปครับผม แล้วเราจะมาสู่ขั้นตอนของการทำครับผม พอเข้ามาเนี่ยจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ครับผม อันนี้ก็คือปุ่มที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับผม แต่ยังไม่มีอะไร เรายังไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับตรงนี้นะครับผม ให้เราเนี่ยต้องมี user form ก็คือต้องสร้างขึ้นมาก่อน ก็ กดตรงนี้ครับผม Microsoft Excel ตรงนี้นะ แล้วก็คลิกขวา insert เราจะทำ user form ก็ต้องเลือก user form ครับผม อ่ะ user form ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ แล้วเราควรทำไงต่อล่ะ เพราะว่า user form เนี่ยเมื่อเรากดปุ่ม add ในหน้าเมื่อกี้นะผมก็คือตรงนี้นะ เรา จะต้องทำให้ตรงนี้อาจจะทำให้สวยหน่อยเพราะว่าตรงนี้จะเป็นหน้าต่างในการแสดงผล สิ่งที่ควรมีคือ ตรงนี้คืออ่ะ text ธรรมดานะผม ตรงนี้ไม่ต้องห่วงอะไร ก็คือ แก้ไขชื่อตรงนี้ก่อนจาก label 1 เป็น student name student name นะครับผม ขึ้นแล้ว จากนั้นแล้วก็ Ctrl C ตรงนี้แล้วก็ Ctrl V ได้เลย เพื่อว่ากรอบจะได้เท่ากัน แล้วก็แก้ไขชื่อตรงนี้อีกทีหนึ่งครับผม เราแก้ไขตรงนี้ให้เป็น student ID ตรงนี้จะยังไม่ต้องมันตรงนี้จะไม่มีอะไรเลยนะครับผม แต่จะมามีอะไรตรงที่ว่าเราจะต้องเพิ่ม text box เพื่อให้ user เนี่ยกรอกข้อมูลได้ ก็คือเพิ่ม text box เข้าไป ปึ๊บ C Ctrl V เลย อ่ะ จากนั้นเมื่อเรามีกล่องข้อความแล้วเนี่ย เราก็ยังขาดอีกอย่างหนึ่งครับผมเพื่อให้ กดแล้วมันจะสามารถแสดงข้อมูลได้ก็คือbutton นะครับผม เราจะต้องมาเลือกตรงทางด้านของ command button ก็คือตรงนี้นะครับผม แล้วก็แก้ไข ชื่อสักหน่อยก็คือ property แล้วก็แก้ไขชื่อ โดยผมจะตั้งให้มันแปลชื่อว่า add จากนั้นเนี่ยเราจะมาทำด้านของปุ่มกันเลยว่าเมื่อกดเนี่ยปุ๊บมันจะแสดงข้อมูลไป เราไม่ต้องไปยุ่งกับตรงนี้ผม เราดับเบิลคลิกที่ปุ่ม add ครับผม ปุ่มนี้นะ จากนั้นเราก็จะมาทางด้านของ coding กันละ โดยสิ่งที่เราจะเขียนลงไปคือ 1 คือ empty row เท่ากับ worksheet ก็คือ worksheet ก็คือหน้าของ Excel นะ ก็คือ sheet ตรงนี้ worksheet function dot count a วงเล็บ range แล้วก็วงเล็บ double quote b แล้ว double quote แล้วก็บวกหนึ่งที่เราต้องบวกหนึ่งตรงช่องนี้นะ เพราะว่าเวลาเรา insert ข้อมูลลงไปเนี่ย เราจะต้องไม่ให้ข้อมูลเนี่ยมันทับลงช่องเดิม ดังนั้นเราจึงต้องบวกหนึ่งเพื่อให้ข้อมูลเนี่ยมันไม่ทับลงไปในช่องเดิมนะครับผม จากนั้นสิ่งที่เราเขียนต่อไปก็คือ เรามี 2 ช่องนะครับผมก็คือ text box 1 กับ text box 2 ก็คือชื่อของมัน เราก็จะทำการเปลี่ยนเป็น cells วงเล็บ empty row ก็คือยังไม่มีข้อมูลเลยนะผม ตรงนั้น empty row นะ empty row แล้วก็ น้ำ1 dot value dot value คือเราจะใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับผม ก็เท่ากับ text box 1 dot value อ่ะในเมื่อเรามี text box 1 แล้วเนี่ย เราก็ขาดไม่ได้คือ text box 2 ครับผม ก็ Ctrl C Ctrl V ได้เลยครับผม แล้วก็แก้ไขตรงนี้ตรง empty row 1 ให้เป็น empty row 2 แล้วก็ text box 1 เป็น text box 2 เพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่าเนี่ยทางด้าน text box 1 กับ text box 2 เนี่ยยังว่างอยู่ แล้วเราจะสามารถบันทึกข้อมูลจาก text box ช่องที่ 1 และ text box ช่องที่ 2 ได้ครับผม จากนั้นเมื่อเราทำตรงปุ่มเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำทางด้านส่วนของ user form กันนะครับผมก็คือทำด้านตรงนี้นะ โดย enter ลงมาก่อนเพื่อให้สวยความสวยงาม แล้วก็เขียนว่า private sub เหมือนข้างบนเลยนะครับผม private sub แต่เราจะใช้ชื่อเป็น user form 1 underscore initialize แล้วก็วงเล็บปิดครับผม และ enter ลงมาจะขึ้น end sub เลย จากนั้นเราก็จะเขียนคำว่า text box 1 dot value เท่ากับ double quote ก็คือช่องว่างนั่นเอง คือเราจะเก็บข้อมูลจาก text box 1 แล้วก็เราก็จะเก็บข้อมูลจาก text box 2 ด้วยเช่นกันนะครับผม คือทำแบบเดียวกันเลย Ctrl C Ctrl V ได้เลย อ่ะ ทีนี้เราจะเสร็จทางด้านของ user form แล้วครับผม แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้ เรายังไม่ได้ทำอะไรกับปุ่มนี้เลย ดูนะครับผม อ่ะ ผมจะกดให้ดูนะ เห็นไหมครับผมว่ามันยังไม่ได้แสดงอะไรเลย ดังนั้นเราจะต้องทำให้ปุ่มเนี้ยคลิกแล้วเนี่ย มันจะสามารถแสดง user form ขึ้นมาได้ ดังนั้นสิ่งที่เราทำคือกดปุ๊บแล้วแสดงก็คือกด design mode คลิกเข้าไปครับผม เรามาคลิกเข้าไป ก็ขึ้นตรงนี้ปุ๊บ เราใส่คำว่า user form 1 dot show ที่ใส่ dot show เพราะว่าจะให้มันแสดงผลออกมานะครับผมจากนั้นเราก็กลับไปที่โค้ดกลับไปที่หน้า Excel ของเรา แล้วกดออกจาก design mode คลิกครับผมทีนี้ก็จะแสดง student name กับ student ID มาแล้วครับผม จากนั้นผมจะ test โดยการใส่ชื่อผมลงไปดูนะครับผมกรวรินนะครับผมการศึกษา กด add ครับผมปุ๊บเห็นไหมครับผมว่ามันจะมาแสดงข้อมูลทางด้านนี้นะครับผมตรงนี้เลยปุ๊บเห็นไหมเดี๋ยวผมจะลองดูให้ดูว่าถ้าผมใส่ชื่ออีกคนเข้าไปล่ะ มันจะแสดงข้อมูลลงมาในช่องที่ 3 4 5 6 7ไหมลองดูกันนะครับผมผมจะใส่ปิยะโชคการศึกษา 6136052 8 นะครับผมกด add ดูปุ๊บแล้วก็กดขยายส่งข้อมูลอาจจะ Excel มันฉลาดนะครับผมอาจจะเป็นอย่างนี้หน่อยแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผม ก็คือเราข้อมูลเนี่ยมันเห็นไหมครับผมว่ามันจะไม่ลงมาทับในช่องที่ผมใส่ไปในช่องแรก แล้วก็ไม่ทับตรงทางด้านหัวข้อด้วย มันจะถัดมาลงมาลงมาลงมาเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นพอโค้ดที่เราเขียนนะครับผม ซึ่งสิ่งที่เราเขียนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ advanced ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับ Excel มาสำหรับพวกผู้พัฒนา ซึ่งถ้าหากเราใช้ได้เนี่ยเราก็จะมีความรู้หรือว่าเราอาจจะเวลาไปทำงานเนี่ยเราใช้ความรู้ส่วนนี้เข้าไปแล้วเราอาจจะสมัครงานได้ง่ายขึ้น เพราะว่าคนใช้อาจจะแบบไม่ได้รู้จักกันอย่างกว้างขวาง แล้วก็ตัวเนี้ยจะใช้ในองค์กรที่มีขนาดใหญ่เพื่อเก็บข้อมูลกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณครับผม